รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะรายการเกษตรทำกินนะคะพี่ซอนนะคะได้พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่ตำบลนาประดูอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะคะพาคุณผู้ชมนะคะมากันที่นาประดูมหานครฟาร์มนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะเทวาได้เป็นศูนย์เรียนรู้ก็ที่สำคัญนะคะดึงน้องเทวาอยู่นอกระบบการศึกษามาเรียนรู้แล้วก็มาเกิดเป็นอาชีพสร้างรายได้เทนาประดูนครฟาร์มแห่งนี้ค่ะ นาประดูมหานครฟาร์มนะคะก็เป็นอีกหนึ่งศูนย์การเรียนรู้ในเรื่องของการเลี้ยงแพะที่ช่วยเหลือเยาวชนนอกระบบการศึกษา แล้วก็รวมไปถึงผู้ที่ว่างงาน ในการพัฒนาอาชีพเครือข่ายเยาวชนชายแดนภาคใต้ซึ่งกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ร่วมกับสมาคมเพื่อสันติภาพชายแดนภาคใต้หรือว่าโพสโบนะคะได้ดำเนินการส่งเสริมอาชีพด้านการเลี้ยงแพะให้แก่เยาวชนนอกระบบการศึกษา แล้วก็รวมไปถึงผู้ที่ว่างงานในพื้นที่ค่ะ วันนี้นะคะรายการเกษตรทำกินค่ะพี่ซ่อนนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูในเรื่องของถือว่าเป็นอีกหนึ่งศูนย์เรียนรู้นะคะที่อยู่ในพื้นที่ของตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะที่สำคัญค่ะสถานที่แห่งนี้นะคะได้ดึงน้องๆเยาวชนที่อยู่นอกระบบการศึกษาได้มาเรียนรู้ในเรื่องของการเลี้ยงแพะค่ะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งในเรื่องของการส่งเสริมให้น้องๆเหล่านี้ได้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้แล้วก็มีงานทำด้วยค่ะตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะก็ได้อยู่กับน้องสุไลมานค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยอยากจะให้น้องสุไลมานได้เล่าถึงเนี่ยการก่อตั้งนาประดู
มา
มหานครฟาร์มชื่อฟังแล้วก็แบบว่าฮารุฮารามากเลยตรงนี้ค่ะ
ครับแรกเริ่มเลยนะครับก็คือผมเองแล้วก็กับทีมงานน้องๆเนี่ย เราขับเคลื่อนองค์กรองค์กรหนึ่งซึ่งเป็นองค์กรภาคประชาสังคมนะครับใช้ชื่อว่าสมาคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้หรือภาษาอังกฤษเราใช้ว่า
อา ค่ะ
Peace of Southern Boundary Organization หรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือที่รู้จักกันดีก็คือในนามของ POSBO
อืม
POS
ค่ะ
BO โบนะครับ POSBO ทีนี้องค์กรของ
ค่ะ
POSBO เนี่ยเราขับเคลื่อนในมิติการสร้างสันติภาพในพื้นที่ 3 จังหวัด โดย เราแบ่งงานออกเป็น 2 ลักษณะด้วยกันนะครับ ลักษณะที่ 1 ก็คือเป็นลักษณะของการเพิ่มทักษะสร้างองค์ความรู้สร้างความเข้าใจกับเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในมิติของการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม ในมิติของประวัติศาสตร์ ในมิติของศาสนา ในมิติของชาติพันธุ์ และก็ในมิติของการติดตั้ง ชุดความคิดรู้เท่าทันสื่อไม่ปลอดภัยนะครับ เพื่อให้เด็กมีภูมิคุ้มกันในเรื่องของการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร
อืม
และก็สามารถวิเคราะห์ไม่ตกเป็นเหยื่อในโลกยุคสมัยใหม่ก็คือโลกโซเชียลนะครับ ในยุคปัจจุบัน ทีนี้ใน ปีกงานที่ 2 ก็คือปีกงานของการส่งเสริมอาชีพ การพัฒนาเด็กและเยาวชนในมิติของการ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเด็กและเยาวชนนะครับ ในมิตินี้นี่เองเนี่ยเราก็เลยเลือก เรื่องของการตั้งศูนย์การเรียนรู้ โดยเฉพาะที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้นาประดู่มหานครฟาร์ม ซึ่งเป็นฟาร์มเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะ แพะที่นี่จะมี 2 สายพันธุ์หลักๆนะครับ
อืมค่ะ
มีสายพันธุ์บอ และก็สายพันธุ์ชามี่ ซึ่งเป็น
อืม
พันธุ์เนื้อและก็พันธุ์นมนะครับ
อืม
ซึ่งเรามีเจตนาในการตั้งศูนย์การเรียนรู้นาประดู่มหานครฟาร์มเนี่ยเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และก็แหล่งให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับในมิติของการเลี้ยงแพะให้ได้คุณภาพนะครับ
อืม
ในกระบวนการรักษาโรคของแพะ และก็ในกระบวนของการลดต้นทุนหรือการผลิตอาหารให้กับแพะเพื่อสร้างรายได้ให้กับเยาวชนครับผม
อืม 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 ค่ะแล้วณปัจจุบันเนี่ยค่ะนาประดู่มหานครฟาร์มเองเนี่ยเปิดมาแล้วกี่ปีแล้วก็ณปัจจุบันน่ะมีน้องๆที่อยู่ในแบบในความดูแลของเราเนี่ยค่ะทั้งหมดกี่คนนะคะ
คือณประดู่มหานครฟาร์มเนี่ยเราขับเคลื่อน มาประมาณ 3 ปีแต่สมาคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้หรือ
อืม
POSBO เนี่ยประมาณ 10 ปี
อืม
ได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนฟาร์มนาประดู่เนี่ยก็คือ 3 ปี 3 ปีหลัง
อืม
ทีนี้ในส่วน 3 ปีหลังเนี่ยเรามีเยาวชน
อืม
ได้เกือบ 200 คน ในแต่ละปีเราผลิตประมาณ
อืม
50 ถึง 100 คน
แสดงว่าเหมือนกับน้องๆที่เข้ามาเรียนรู้อะมันมีระยะเวลาในเรื่องของการเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
เหมือนกับคอร์สหนึ่งอะเขาเรียกว่ายังไงนะเรียนกี่วันกี่เดือนกี่ชั่วโมงแล้วเป็นคอร์ส
มัน มีหลายหลักสูตร
ค่ะ
บางหลักสูตรมาเรียนเพื่อ
ค่ะ
ต้องการมีแพะอยู่แล้ว
หมายถึงว่ามีแพะที่บ้านอยู่แล้วแล้วก็มาเอาองค์ความรู้ที่นี่
ใช่ใช่ คือต้องยอมรับว่ายอมรับว่า ชาวบ้านที่เลี้ยงเนี่ยหรือเยาวชนที่เลี้ยงเนี่ยบางคนที่เลี้ยงในครอบครัวแพะจะตายท้องอืด
ค่ะ อา ใช่
ซึ่ง ทั้งหมดเนี้ยมันมีคำตอบของมันก็คืออยู่ที่การดูแลเรื่องอาหารดูแลเรื่องการเป็นอยู่ดูแลเรื่องโรค
อืม ค่ะ ใช่ก็พูดง่ายๆก็คือว่าในพื้นที่ของบ้านเราอะเลี้ยงแพะอยู่แล้วแต่เขาจะเลี้ยงแบบวิธีธรรมชาติ
สิ่งเหล่านี้ ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือไม่ก็อาจจะเป็นโรงเรือนแต่บางทีในเรื่องของอาหารแล้วก็สุขลักษณะเนี่ยมัน
ใช่ครับ
มันอาจจะแบบข้อมูลหรือว่าตรงเนี้ยมันเข้าไม่ถึงก็เลยต้องมาเรียนรู้ที่นี่ใช่ไหมคะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ
ครับ คืออีกส่วนหนึ่งก็คือมีนักศึกษาจากมอ.ปัตตานีที่เรียนวิชาเกษตร
อืม ค่ะ
ในภาควิชาของสัตวบาล
อืม
ก็มาดูงาน
อ๋อศึกษาดูงาน
มาเรียน คือเราจัดพื้นที่ให้ความรู้ใน1วันตามเจตนาที่อาจารย์เขาต้องการว่าอยากให้เด็กรับรู้เรื่องอะไรมิติการจัดการฟาร์มมาตรฐาน
อืม ค่ะ
GFM มิติการ
อืม
ดูแลหรือการให้อาหารว่าอาหารเราให้กี่มื้อ
อืม
ให้อาหารข้นอะไรบ้างให้อาหารหยาบเป็นอะไรประมาณนี้ในแต่ละมื้อในแต่ละวันการ
อืม
ดูแลเรื่องโรคเรื่องพยาธิของแพะ
อืม
ครับผมคือในที่นี้เรามีหลายกลุ่มนะครับเรามีหลายกลุ่มแล้วก็มีฟาร์มพี่เลี้ยงเป็นเครือข่าย
ไม่ตรงนี้ ค่ะ อือฮึ
ที่น้องสามารถเข้ามา move มาหาเราได้ทุกเมื่อแล้วก็หากว่าแพะมีโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถประสานกับเราแต่ถ้ามันเกินความสามารถของเราเดี๋ยวเราจะประสานกับทางปศุสัตว์
อืม อืม
และก็ทางศูนย์วิจัยผสมเทียมที่สงขลาเข้ามาช่วยครับผม
โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของนาประดู่มหานครฟาร์มเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะพี่ส้นนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปเยี่ยมชมของฟาร์มแห่งนี้ด้านบนนี่เองค่ะ น้องแป้งคะเทเห็นอยู่เนี่ยค่ะมีทั้งหมดกี่ตัวได้เนี่ยของนาประดู่มหานครฟาร์มเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยที่เรานับอยู่นะครับก็มีทั้งหมด58ตัวครับ
ค่ะ โอ้58ตัวแล้วส่วนใหญ่อาจจะเป็นพันธุ์อะไรบ้าง
ใช่ครับ ตอนนี้ที่ฟาร์มนะครับมีอยู่2,000ก็คือพันธุ์บอนะครับ
ค่ะ อันนี้ใช่ไหม
ครับอาจจะเห็นตัวสีขาวๆอยู่ตรงนี้แหละจะเรียกว่าพันธุ์บอนะครับซึ่งในฟาร์มเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันก็คือมีบอเลือดลอยกับบอเลือดสูงครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ คล้ายๆกับว่าบอแบบเลือดลอยก็คือ100%
100%เลยมีใบพันธุ์ประวัติชัดเจนรับรองเลยครับอันนี้ก็จะแพงน้อย
กับ อ่า กับ อ่าแล้วมันจะแตกต่างกันยังไงเราสามารถดูออกไหมว่าอันไหนแบบ100%อันไหนแบบว่า
ครับ อ่าจริงๆแล้วอาจจะแล่ออกได้ในรูปลักษณ์ลักษณะภายนอกเขาแต่ว่าถ้าเกิดแล่โดยบางตัวก็ถ้าเป็นเลือดสูงกับเลือดลอยบางอันก็อาจจะแล่ไม่ออกแต่ถ้าเกิดบางอันที่แล่ออกเลยก็คือลายของเขาเนี่ยจะผิดเพี้ยนไปอันนั้นนะแล่ชัดเลยว่าไม่ใช่เลือดลอยแน่
ไม่ใช่ อ๋อ อ๋อ เอาอย่างฉันเลยสมมุติว่าทางพี่ซอนเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องแพะเลยเนี่ยค่ะเอาแบบถูกต้อง100%แบบมาตรฐานของพันธุ์บอนี่ก็คือ แบบนี้เลยเหรอ
ๆใช่ครับอันนี้คือพันธุ์บอเลยแต่ถ้าเกิดจะเป็นเลือดลอยเลยเนี่ยอาจจะต้องเป็นตัวใหญ่ๆหน้าๆขาไม่ได้สูงมากครับใช่ครับ
เลือดลอย อ๋อ อ๋อ แล้วมันราคาก็คือแตกต่างกันเลยเหรอคะ
แตกต่างครับคือแอลกระซิบว่าถ้าเกิดเป็นนำข้าวหรือว่ามาจากบางฟาร์มเนี่ยอาจจะเป็นหลักแสนเลยครับ
อืม โอ
ใช่ครั้บ
แล้วถ้าแบบนี้ที่เราเลี้ยงนี่อยู่ตัวเท่าไรคะ
ก็มีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นครับแต่ว่าหลักพันก็คือเป็นราคาที่เกษตรกรสามารถนำเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ก็คือเราจะต้องแลถึงความจำเป็นหรือว่าความต้องการของเขาว่าเขาเนี่ยจะเอาไปทำอะไรครับ
อืม อืมแล้วเทเลือกเป็นพันธุ์นี้เพราะว่ามันเลี้ยงง่ายหรือว่ามันแบบ อะไรนะการเจริญเติบโตแบบดีไม่ค่อยเป็นโรคแล้วพันผือคะ
ใช่ครับก็คือบอเนี่ยจะเป็นพันธุ์ที่เขาเรียกว่าสามารถที่จะคุ้นได้เนื้อดีค่อนข้างมาก
อืม อ๋อตัวใหญ่ๆใช่ไหมอ๋อ
มากกว่า ตัวใหญ่ใช่ครับมากกว่าแผลบานหรือว่าแผลพันธุ์อื่นครับ
ก็เลยได้เลือกเป็นพันธุ์บอขึ้นมาในอยู่ฟาร์มของเราอีกสายพันธุ์หนึงอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
ถูกต้องครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งไปแรกกันเลยครับอันนี้ก็คือเป็นพันธุ์ชามี่นะครับจะเป็นตัวใหญ่น้อยครับ
อ๋อเดี๋ยวไปดูพันธุ์ชามี่กันค่ะ อันนี้ก็คืออีกสายพันธุ์หนึงใช่ไหมคะน้องแบงค์ค่ะอันนี้คือพันธุ์
ครับผม อันนี้คือพันธุ์ชามี่ครับ
ชามี่
ใช่ครับ
ชามี่กับเมื่อกี้
พันธุ์บอครับ
อะไรพันธุ์บอนี่คือมันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันเพราะว่าพันธุ์ชามี่เนี่ยคือจริงๆมันเป็นแพะนำเข้ามาจากประเทศไซปรัสซึ่งพันธุ์ชามี่เนี่ยก็คือเป็นพันธุ์ที่เขาเรียกว่าเป็นพันธุ์ทางเป็นแพะเนื้อแล้วก็แพะพันธุ์นุ่มครับ
อ๋อ อ๋อก็คือว่าเป็นสองอย่างในตัวเดียวกันเลย
ใช่ครับก็คือน้ำนมจะเยอะสามารถที่บางฟาร์มเนี่ยเขาก็เลี้ยงชามี่เพื่อผลิตนมโดยเฉพาะเลยครับแต่บอเนี่ยเขาก็มีนมของเขาแต่อาจจะไม่ได้เพียงพอสำหรับที่จะเอาไปค่ายนมได้ครับ
อืม อ๋อ อันนี้แต่ว่าเราเลี้ยงชามีนี่ก็คือว่าเป็นนมหรือว่าจะเลี้ยงเป็นพันธุ์เนื้อคะ
คือตอนนี้เนี่ยก็คือจริงๆอะที่ตั้งใจเลี้ยงไว้แค่บางส่วนก็เพราะว่าจะเอาไว้เป็นนุ่มที่จะไว้สำรองในการเลี้ยงแพะพันธุ์บอในกรณีที่บอเนี่ยไม่สามารถให้นมลูกได้ครับ
อืมแล้วแบบเนี้ยค่ะเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เป็นแพะพื้นเมืองใช่ไหมมันเป็นแพะที่ว่าเรา ของต่างประเทศเอามาเลี้ยงในพื้นที่บ้านเรากับโดยสภาพอากาศเนี่ยมันรับกันได้ไหม
รับกันได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะนำเข้ามาถึงที่นี่เนี่ยก็คือมีการปรับสภาพโดยจริงๆก็คือนำเข้ามาจาก
อืม
CP อีกทีนึง
อืม
ซึ่งเขาเนี่ยก็คือมีการปรับสภาพแล้วก็ปรับสายพันธุ์ที่ให้มันเหมาะสมกับประเทศไทยเรียบร้อยแล้วครับก็พอมันเอามาที่ประเทศไทยก็สามารถที่จะชินกับสภาพอากาศที่ในเมืองไทยแล้วก็ภาคใต้ครับ
ช่วงนี้นะคะ พื้นที่ทางภาคใต้บ้านเราก็เข้าสู่ฤดูฝนเป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงของอากาศ จากอากาศร้อนมาสู่อากาศที่ชื้นแล้วก็รวมไปถึงฝนเทตกลงมานะคะทำให้สัตว์เลี้ยงของเกษตรกรต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลงของอากาศที่อาจจะส่งผลให้ร่างกายของสัตว์อ่อนแอแล้วก็เกิดการเจ็บป่วยลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเกษตรกรหรือว่าผู้ที่เลี้ยงสัตว์ก็ควรเอาใจใส่ดูแลสัตว์เลี้ยงในช่วงหน้าฝนแล้วก็รวมไปถึงเฝ้าระวังให้มากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งโรคที่ว่ามากับช่วงหน้าฝนก็คือ โรคปากและเท้าเปื่อยนะคะ เป็นโรคที่เกิดจากสัตว์ในช่วงหน้าฝนที่พบมากที่สุดในกลุ่มของสัตว์เคี้ยวเอื้อง เช่นวัว แพะ หมู อาการก็คือ ซึม มีไข้เบื่ออาหาร เกิดเม็ดตุ่มใสที่เยื่อบุภายในช่องปาก ลิ้น แล้วก็รวมไปถึงเหงือกนะคะทำให้สัตว์เจ็บปาก ไม่กินอาหาร น้ำลายยืดเป็นฟอง บริเวณเท้ามีตุ่มน้ำเหลือง เมื่อแตกแล้วนะคะ ก็จะเป็นแผล และอาจจะส่งผลให้กีบหลุดได้นะคะ วิธีป้องกันก็คือ ควรนำสัตว์ไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคเท้าปากเปื่อยเป็นประจำปีละ2 ครั้ง ก็เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันแบบกลุ่มสัตว์ได้นะคะ โรคข้อบวมนะคะ เป็นโรคที่ว่าถือว่าร้ายแรงในกลุ่มวัวแล้วก็ควาย อาการก็คือ สัตว์จะมีอาการหายใจหอบแล้วก็มีเสียงดัง ข้อหรือว่าหน้าบวม อาจส่งผลให้เสียชีวิตได้นะคะ วิธีป้องกันก็คือนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคอย่างน้อยปีละ1 ครั้ง หากพบว่าสัตว์เลี้ยงนะคะป่วยก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เพื่อรับมาช่วยเหลือทันทีนะคะ โรคไข้3 วัน โรคที่ว่าอาจจะไม่ส่งผลร้ายแรงถึงขั้นกับว่าสัตว์เสียชีวิต แต่ว่าสามารถทำให้เกิดอาการป่วยได้ตั้งแต่ไม่กี่วัน ไปจนถึงสัปดาห์เลยนะคะ อาการก็คือมีไข้ซึม เบื่ออาหาร มีน้ำมูกแล้วก็น้ำลายไหลนะคะ ในบางตัวก็อาจมีอาการขาแข็ง กล้ามเนื้อสั่น แล้วก็ไม่อยากลุกเดินนะคะ โดยจะมีอาการ 3 วัน หลังจากนั้นกลับมากินอาหารแล้วก็เดินได้ตามปกติ วิธีป้องกันก็คือ รักษาตามอาการ โดยการกินยาลดไข้ลดอักเสบ หรือว่ากินยาปฏิชีวนะเพื่อป้องกันการติดเชื้ออื่นแทรกซ้อนนะคะ โรคในทางเดินอาหารนะคะ ก็ถือว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เกิดจากการกินอาหารแล้วก็ส่งผลให้เกิดโรคต่างๆต่อเนื่องนะคะ เช่นท้องอืด ท้ายเป็นเลือดท้องผูก โรคนี้ก็ถือว่าเป็นโรคที่ว่าไม่ร้ายแรงสำหรับสัตว์ แต่อาจทำให้สัตว์ไม่สบายเนื้อสบายตัวนะคะ วิธีป้องกันก็คือผู้ที่ว่าเลี้ยงสัตว์ควรจำกัดปริมาณยาสดให้แก่สัตว์ แล้วก็จัดหาพวกยาแห้งให้กับสัตว์เลี้ยงมากกว่ายาสดในช่วงหน้าฝนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมันทำความสะอาดคอกเป็นประจำเพื่อป้องกันเชื้อโรคสะสมในคอก และนี่นะคะก็คือโรคที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็คอยสังเกตในช่วงหน้าฝน เพื่อที่ว่าพบเร็ว เราก็จะสามารถรักษาได้ทันท่วงทีค่ะ
การให้อาหารแพะนะคะก็ถือว่าเป็นนี่แหละปัจจัยสำคัญเลยเพื่อที่ว่าแพะของเราจะได้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ได้แบบมีมาตรฐานนั่นก็คือในเรื่องของนอกเหนือที่ว่าจะกินอาหารแบบอาหารเม็ดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ยานี่ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันยาที่เราเห็นนี่ส่วนใหญ่แล้วพี่สอนจะรู้จักแบบยาพันธุ์เนเปียใช่ไหมคะน้องแบงค์อันนี้คือพันธุ์อะไรเอ่ย
ครับ อันนี้คือพันธุ์ยาว่านอิสราเอลครับซึ่งที่เกิดจากการที่เราหาข้อมูลเนี่ยยาว่านอิสราเอลเนี่ยจะมีโปรตีนที่จะไว้ให้แพะเนี่ย
อา อืม
20%ครับซึ่งมันจะเยอะกว่าเนเปีย
อืม
ครับ
เยอะกว่าเนเปียเยอะไหม
เยอะครับก็อยู่ประมาณ5-6%ได้แต่ถ้าเกิด
อืม
เราเปรียบเทียบแล้วเนี่ยกับยาปกติที่เป็นวัชพืชทั่วไปเนี่ยอันนั้นโปรตีนจะอยู่แค่1%ซึ่งอันนี้ก็เลยเปรียบเทียบว่ามันเยอะมากๆที่จะทำให้แพะเนี่ยมีสุขภาพที่ดีได้ครับ
ค่ะ อ๋อ อืม อืมก็เลยต้องซื้อพันธุ์มาใช่ไหมคะอันนี้ก็คือว่ามันไม่ใช่พันธุ์บ้านเราใช่ไหมบ้านเราไม่มีต้องสั่งมา
ใช่ครับนี่ก็ ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยจะซื้อมาแบบนี้ใช่ไหมคะเขาขายมันเผื่อน้องอันนี้
อันนี้คือที่ดูในอินเทอร์เน็ตก็อาจจะเป็นพันละ50สตางค์ครับท่อนหนึ่งครับท่อน
อืม แต่ดูพันนี้มันเหมือนกับมันเหี่ยวแล้วนะแต่มันไม่ตายใช่ไหมแล้วก็พอเอามาแล้วก็ปักเลย
ใช่ครับไม่ตายครับไม่ตายครับ ปักเลยครับ
พอปักมันก็จะแตกกอแบบที่เห็นอยู่แบบนี้
ใช่ครับ
เหมือนกับว่าเนี่ยท่อนนึงเนี่ยมันอยู่ได้นานไหม
นานครับอันนี้ก็คือเราตัดแล้วก็มันก็เกิดไหมอันนี้คือกอพันกอหนึ่งอะครับก็คือตัดปุ๊บมันก็เกิดไหมขึ้นมา
อืม อ๋อเกิดมาใหม่ด้วยก็ชื่อว่า
ใช่ครับ ปักที่เดียวจบเลยครับ
ค่ะลงทุนครั้งเดียวก็ว่าได้นะแล้วก็มันก็สามารถที่ว่าเป็นอาหารให้แพะได้แบบว่ายาวนานเหมือนกัน
ครั้งเดียวใช่ครับ ใช่ครับ
ก็อันนี้เราจะให้ในช่วงไหน
อันนี้คือจะให้ในช่วงตอนถ้าเกิดเป็นที่ฟาร์มเนี่ยจะไฮไลท์ที่น้อย
อ้อ
ก็คือ ที่เขาจะเรียกว่าอาหารเม็ดเนี่ยเขาจะเรียกว่าอาหารคอน
ค่ะ
ส่วนยาเนี่ยเขาจะเรียกว่าอาหารหยาบทีเนี้ยเราจะให้อาหารหยาบอาหารคอนก่อนพอกินอาหารคอนหมดมันกินข้าว
อาหารหยาบ อืม อ้อ ค่ะ
ซึ่งอาหารหยาบเนี่ยเปรียบเสมือนกับของหวานให้เขา
อืม
ก็คือแต่ของหวานเนี่ยจะอยู่กับเขาจนถึงมื้อเที่ยงก็คือให้ไว้เรื่อยๆเลยที่พอมื้อเที่ยงปุ๊บก็เก็บยาออกแล้วก็ให้อาหารคอนไหมแล้วก็ให้มื้อเย็นอีกทีนึงแล้ว
อืม เออ ค่ะ เออ อืม
หมายความว่ายาเนี่ยหายตลอดเวลาแต่ว่าอาหารคอนเนี่ยหาย3มื้อ
คล้ายๆกับว่าเหมือน อ๋อเหมือนกับว่ายานี่คล้ายๆกับว่าเป็นสไตล์เหมือนกับอาหารว่าง
มันครับ
อาหารกินเล่นของกับแพะใช่ไหมคะคือสามารถให้ได้เรื่อยๆแต่ว่าอาหารหลักๆก็คืออาหารคอนต้องให้ 3เวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ก็เหมือนกับที่เราเห็นแล้วอะค่ะว่าแพะที่นี่คือสมบูรณ์จริงๆ
ครับ
ตัวก็ใหญ่อ้วนท้วนที่สำคัญดูแล้วสะอาดด้วย
ครับ
น้องแบงค์คะมาพูดถึงในส่วนของโรคบ้างกับการที่เราเลี้ยงแพะนี่ประสบปัญหากับโรคอะไรบ้าง
ครับ ครับอันนี้คือถ้าเกิดที่เห็นอยู่เลยนี่ก็คือเป็นโรคผิวหนังครับก็คือเกิดจากการที่อาจจะพบกับที่คุณแม่ที่เขาอาจจะเพิ่งคลอดลูกแล้วก็
อืม อ้อ อ๋อ
ผิวหนังเขาเนี่ยก็มันถูกสูญเสียวิตามินในร่างกายเขาแล้วพอเกิดกับสภาพอากาศหน้าฝนด้วยเนี่ยทำให้อาจจะเชื้อราเนี่ยเกาะกินผิวหนังเขาได้เพราะว่าผิวหนังเขาเนี่ยค่อนข้างบางครับ
อืม อืม ก็คือเมื่อกี้ก็คือพันธุ์ที่เราดูตรงนู้นใช่ไหมชัมมี่
ถูกต้องครับแต่ตอนนู้นเนี่ยอาจจะสมบูรณ์พอมาตรงนี้ก็คือคุณแม่มือไม้ครับตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็ต้องโกนเลยใช่ไหมแล้วถ้าไม่โกนอะ
ใช่ครับโกนแล้วก็ ทำความสะอาดถ้าไม่โกนก็คือเขาก็จะ เชื้อโรคก็จะกินผิวหนังไปก็จะเลือดออกเป็น
อืม ถ้าพูดง่ายๆมันคล้ายๆกับว่าเหมือนกับเป็นแบบโรคแบบเชื้อราหรือว่าเป็นโรคกลากเกลื้อนอะไรแบบนั้นหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับคล้ายๆนั้นเลยครับใช่ครับ
อ๋อก็เลยวิธีรักษาก็คือต้องโกนเลยใช่ไหมคะ
โกนปุ๊บเราก็ต้องอาบน้ำฆ่าเชื้อด้วยตัวเด็ตตอก็คือตัวที่สามารถฆ่าเชื้อได้ครับ
อ๋อ แล้ว เหมือนกับว่าเราต้องอาบน้ำแบบประจำไหม
ไม่ครับก็คือหลังจากที่แค่โกน
ครั้ง
โกนครั้งนี้ก่อนก็ใช่ครับแต่ถ้าเกิดยังไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องสักอาทิตย์หนึ่งผ่านไปอาจจะต้องอาบน้ำซ้ำเพื่อฆ่าเชื้อโรคอีกสักรอบหนึ่งครับ
ครั้งแรกอืม อืม อันนี้ก็คือว่าเป็นเทคนิคหรือว่าเป็นการดูแลที่ว่าทางปศุสัตว์มาแนะนำคะ
ใช่ครับใช่ครับก็คือต้องปรึกษาคุณหมออยู่ตลอดครับว่าถ้าเกิดสมมุติแผลมีอาการแบบนี้เนี่ยเราจะรักษาหรือว่ามีแนวทางในการที่จะป้องกันหรือว่ารักษาพันธุ์พือครับ
อ๋อเป็น อื ม อืม ก็มันพอโกนแล้วมันก็คือมันจะดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ดีขึ้นครับดีขึ้นครับ
มันจะมีร่องรอยไหมอ๋อนี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับถ้าเกิดสมมุติเราไม่โกนแล้วก็ไม่รักษาเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็มันก็จะลามจนผิวหนังเขาจะหลุดออกไปเลย
ที่เป็นโรคนี่ใช่ไหมคะอ๋อ มันจะลาก เหมือนกับเป็นเปื่อยแดงๆนะใช่ไหม
ถูกต้องครับใช่ครับ
รั่วมันไข่ๆก็มันจะคันหรือเปล่าอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมคะถ้าเกิดสังเกตนี่มันจะเห็นอยู่นะแต่ว่า สุขภาพข้างในก็ยังโอเคอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างขี้เล่นกินเยอะกินเยอะอยู่เหมือนเดิมครับ
อืม อันนี้ก็คือว่าโรคที่เราจะต้องเฝ้าระวัง
ใช่ครับ
หน้าฝนน่ะหน้าฝนมีไหมโรคที่จะต้องแบบดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ
ก็อาจจะเป็น ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษก็คืออาจจะเป็นโรคท้องเสียท้องอืดครับเพราะว่า
อืม
ยาที่เราเอาไปแล่มาเมื่อกี้เนี่ยพอเป็นหน้าฝนปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมีน้ำอยู่ที่ยอดยาเนี่ยมันจะมีแบคทีเรียหรือว่ามีพยาธิอยู่ที่ใบยาด้วยถ้าเกิดเราไม่ตั้งไว้ให้มันแห้งเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดแผลกินยาที่เปียกเนี่ยก็จะทำให้แผลเนี่ยท้องอืดแผลท้องอืดเนี่ยค่อนข้างที่จะรักษายากก็คือตายอย่างเดียวบางที่ใช่ครับ
อ๋อพี่สอนเข้าใจแบบว่านึกถึงเวลาที่ว่ามันอยู่แบบตามวิถีชีวิตนั่นใช่ไหมคะมันก็จะไปกินแบบยาสดๆแต่นั่นคือเอาจริงๆแล้วมันไม่ค่อยดีใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับเพราะมันมี
มันต้องแบบเก็บยาแล้วก็มาทำให้มันแห้งก่อน
ใช่ครับ
โอ้ตอนแรกก็เข้าใจมาโดยตลอดว่าเอ๊ะแพะมันกินยาแห้งแล้วมันจะได้สารอาหารหรือเปล่ามันต้องกินสดๆนะที่จริง
แต่ว่ามันก็ จะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ว่าถ้าเกิดมันเป็นแผลบ้านเนี่ยเขาอาจจะมีภูมิต้านทานที่ทนต่อการกินแบบนั้นอยู่แล้ว
อืม
มันก็จะอาจจะอีกมิติหนึ่งแต่ว่าแผลตรงนี้เนี่ยพอเราคุ้นแล้วเราก็ให้อาหารที่มันเป็นอาหารแห้งอยู่ตลอดพอเขากินอาหารเปียกเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ไม่เหมือนกับเราเนี่ยกินอาหารปกติแล้วพอเรากินของที่มันไม่เคยกินมาก่อนมันก็อาจจะทำให้ท้องเสียท้องร่วงได้ครับ
อืม อามันก็จะ อา แต่ว่าพี่สอนว่ามันก็คือข้อดีนะอย่างน้อยการที่ว่าเราเลี้ยงแบบวิถีชีวิตของมันที่ปล่อยตามมีตามเกิดแต่พอเรามาเลี้ยงแบบคุ้นแล้วก็เป็นโรงเรือนเนี่ยอย่างน้อยเราก็จะควบคุมในเรื่องของมาตรฐานได้แล้วก็เรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบดูแลได้ทั่วถึงมากกว่าน่ะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นาประดู่มหานครฟาร์มนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศูนย์การเรียนรู้ในเรื่องของการเลี้ยงแพะให้กับเยาวชนนอกระบบการศึกษาแล้วก็รวมไปถึงผู้ที่ว่างงานในการมาศึกษาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงแพะให้ได้มาตรฐานนะคะก็เพื่อเป็นการต่อยอดการเลี้ยงแพะในพื้นที่ของตนเองเพราะว่าแพะนะคะก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่ว่าอยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาตั้งแต่อดีตและแพะนะคะก็เป็นสัตว์ที่ว่ามีความเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาโดยเฉพาะศาสนาอิสลามนะคะทำให้มีเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะในพื้นที่และนาประดู่มหานครฟาร์มก็จึงเป็นสถานที่ที่ว่าสามารถพัฒนาอาชีพเพิ่มทักษะแล้วก็นำไปสู่การพัฒนาองค์ความรู้ความคิดแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงแพะจากวิธีดั้งเดิมนะคะที่เลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติมาเลี้ยงแบบโรงเรือนเพื่อให้ระบบการบริหารจัดการที่ดีขึ้นและที่สำคัญนะคะได้แพะมีคุณภาพได้มาตรฐานตรงความต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
เป็นไงกันบ้างคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเทวาพิซอนได้พามาเทนาประดู่มหานครฟาร์มอยากจะให้น้องแบงค์อะค่ะเป็นตัวแทนฝากเลยว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบสนใจนะคะเหมือนกับว่าโดยเฉพาะที่เยาวชนที่อยู่แบบ นอกระบบการศึกษาอยากจะมาเรียนรู้เทนีได้เลยค่ะ
ครับ ผมก็ขอประชาสัมพันธ์เลยแหละกันนะครับสำหรับเด็กหรือว่าเยาวชนการศึกษาหรือว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือว่าเกษตรกรที่กำลังเลี้ยงแพะอยู่นะครับถ้าเกิดอยากมีความรู้หรือว่าอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับการจัดการแพะการให้อาหารแพะหรือว่าการที่จะทำให้ฟาร์มแพะเนี่ยมีมาตรฐานนะครับก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ที่นาประดู่มหานครฟาร์มแห่งนี้ครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่สดต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับน้องแบงค์แล้วก็รวมไปถึงน้องสุไลมานแล้วก็น้องๆด้วยนะเทวาได้พาเรามาเยี่ยมชมในสวนของนาประดู่มหานครฟาร์มแห่งนี้นะคะก็เหมือนกับเทน้องแบงค์ได้บอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะคะสนใจแบบว่าอยากจะมาศึกษาดูงานในเรื่องของวิธีการเลี้ยงแพะก็สามารถมาได้เลยมาก็ไม่ยากนะคะเหมือนกับว่าขับถ้ามาจากทาง
ครับ
YALA นะก็คือขับรถผ่อนทางรถไฟมาก็เลี้ยวขวาก็จะถึงเลย
YALA
แต่ถ้ามาในฝั่งของทาง
ปัตตานี
ปัตตานีก็คือเลี้ยวซ้ายเลย
ก็จะเลี้ยวซ้าย ครับใช่
ถ้าไม่อยากค่ะ หรือไม่ก็มีช่องทาง Facebook ก็มีใช่ไหมคะ
ครับมีทางเพจแล้วก็ Facebook ครับนาประดู่มหานครฟาร์มเลยครับ
ค่ะ บอกได้เลย ค่ะ วันนี้นะคะพี่สอนต้องขอขอบคุณนะคะน้องแบงค์มากๆเลยเทวาได้พามาเยี่ยมชมนาประดู่มหานครฟาร์มครั้งนี้นะคะขอบคุณค่ะอย่างที่บอกทุกครั้งค่ะคุณผู้ชมคะว่ารายการเกษตรนะคะ
ครับ
ไม่ใช่มีแค่การปลูกผักไม่ใช่มีแค่การเลี้ยงสัตว์แต่ว่าเรารู้ทุกเรื่องเลยกับพี่ซอนกับรายการเกษตรทำกินนะคะครั้งต่อไปนั่นคุณผู้ชมพี่ซอนนะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้เรื่องราวเกษตรกับเกษตรกรท่านไหนแล้วก็พื้นที่ไหนต้องติดตามรับชมกันในครั้งหน้านะคะ วันนี้พี่ซอนขอทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศของนาประดู่มหานครฟาร์มในพื้นที่ของตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ